โปรดิวซิ่ง The 2026 Daewoo Leyman เอเน่ย์ดัตวันส์ฟลูคอมแพคคาร์เซกเมนต์แอนด์นัลรีเทิร์นวิดเอฟเฟกต์เทคออนอัพโฟเรเดเบิร์นอินโนเวชันแอนด์สมาร์ทเอนจิเนียริงดีสเลเทสไฮเตอร์เรชันริ่งทูเกเตอร์ Daewoo สิงเนเจอร์พรอพติเคิลิตี้วิดคอนเทมพอร์ติรี่ดีไซน์เอเลเมนต์แอนด์เพอร์ฟอร์แมนต์อัพเกรดดัตเมกอิทสแปนเอาท์อินทูเดสคองเพตติทีฟมาร์เก็ต เปิด l a n The l a y m a n i m p r e s s e s with a sleeker, more aerodynamic body, that r e f l e c t s a m o d e r n dynamic personality. The sharp led headlight seamlessly integrated into a bold front grille, giving it a confident road presence. w i s t h character line along the side contributes to a refined silhouette. The rear f e a t e r slim tail light and a subtle spoiler r e i n f o r c i n g a sporty yet mature appearance. ดีไซน์อีสปอร์ตฟังก์ชัน널และสไตล์ยีดวิดเอโฟกัสออนมินิมิซซิ่งแบคและเอ็นแฮนซิ่งฟูลเอฟฟิเชนซี่ฮันเดอร์เดอะฮูดเดอร์สองพันยี่สิบหกเดลูเลแมนอีซีควิปเป็ดวิดเอหนึ่งจุดห้าลิตรเทอร์โบชาร์ไกเอลไอเอลไอเอซีเอนจิ้งได้ดิลิเวอร์เอเวอร์เรสต์เบกเทเบิลหนึ่งร้อยหกสิบ horsepower และสองร้อยสี่สิบนิวตันเมตรออฟท็อป ดีส์เอนจิ้นอีสต์ใช้วิดเอซีวีทีโอออฟชั่นนองหกสปีดแมนูแอลทรานสミชั่นแคตเทอริงทูโบอัดเอฟฟิเชนซี่โฟกคิวส์เลเวอร์แอนด์ดอสทูเครฟมอหันต์ออนคอนโทรลแอคเซลเลเรชั่นจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเทคราวแปดจุดห้าเซกันคลาสซิ่งอีกคอมพอร์ตัลบลีในเดอะมิดเดิลออฟอีกคลาส เดอร์คาร์เมนเทนเอโซลิดรีปออนเดอะโรดแต่งทูอิดไฟลี่ทูนสึสปินชั่นซิสเต็มแอนด์อินฟรอชัทซิสฟิทติบิตี้วิชคอนทริบิวทูเอสมูทเตอร์ไลน์แอนด์เวเทอร์คอนเนอร์ริงฟอร์เดลี่คอมมิวออฟวิดแอนด์ไบรท์เดอร์เลแมนออฟเฟอร์เอบาลานออฟพาวเวอร์ฟูลเอคโนมีแอนด์คอมฟอร์ดวันออฟเดอะสแตนด์ดาวน์ฟีเจอร์ออฟเดอะนิวเลแมนอีสอิดสมาร์เทคโนโลยีอินเตกร์ชั่น หรือแดชบอร์ดโฮสต์ A 10.2อินทัชสกรีนอินโฟเทนเมนต์ซิสเต็มแนทซับพอร์ตแอปเปิลแทร์เพลย์แอนดรอยด์ออโต้แอนด์วอイスคอมแมนด์ไรเวอร์อัลส์เบเนฟิตจาก A ดิจิตอลอินสต루เมนต์คลัสเตอร์ไวเลสชาร์จิ่งแพดแอนด์มัลติเพิร์ก USB-C พอร์ตสำหรับเซนเซอร์เซฟตี้แฮสบีนเอเมเจอร์โฟกัสโฟร์เดลวู And the 2026 model i n c l u d e A Suite of Advanced Driver Assistance System such s as Adaptive Cruise Control, Lane Keeping Assist, Blind Spot Monitoring, and Automatic Emergency Braking. t h i s f e a t u r e not only enhance convenience but also elevate overall safety, appealing to families and solo d r i v e r alike. despite being a compact car, the l e a n offers generous interior space with comfortable seating for five adults. the rear seats fold flat to expand trunk capacity, making it a practical choice for road t r i p and daily errands. high-quality m a t e r i a l and a clean dashboard layout create an upscale feel. while the cabin insulation has been noticeably improved, reducing road and wind noise significantly. ออฟชั of, seat, km, ่นแนลอัพเกรด include เอพานอรามิกซันรูฟเฮดเท็ตฟ론ซีดและเอพรีเมียมออเดียโอซิสเต็มแดชบิลิเวอร์อิมเมอร์ซีดซาวด์คูลอีโคโนมีอีสท์นาเทอร์ที่ไฮไลท์วิดเดอร์สองพันยี่สิบหกเลแมนอาทิตย์วิ่งอัพทูสิบแปดกิโลเมตรเอลอินคอมไบบ์ไลฟ์วิ่งคอนดิชันดีสมากอิดแอนด์อีโคโนมิคอลทอยส์สำหรับเจ็ตคอนเสียสไลเวอร์ฮูสตี้วันโมเดิร์นฟีเจอร์แอนด์เอพรีเซนต์ไลฟ์วิ่งเอ็กซ์เพรีย The inclusion of my hybrid technology in s e l e c t trim, hail e i m p r o v e efficiency, further wide reducing emission, making it an environmentally friendly option within its price segment. What sets the d e v o Le m a n apart from its rival is its combination of affordability, smart tech, and efficient performance wrapped in a stylish, well-built package. It's not t r e t i n g to be a luxury sedan or a performance beast. Instead, โฟก e ส on delivering exactly what most people need: reliable really transportation, enjoyable driving dynamic, and modern convenience all at a competitive price point. With a starting price expected to be under 22,000ดล it p o s i t i o n itself as a smart buy for young professionals, small families, and anyone seeking value without. คอมโพริสเดอ2026 a ด w ู o l แมนมา m A r k a confident return of a historic nameplate r e i n m a g i n e for the modern era, it respects its legacy while embracing the future, making it a compelling choice in a crowded compact car market. Whether you're a nostalgic fan or a first-time buyer, the Le Mans promises a well-rounded experience that makes every day driving feel just a bit more special.